เรียนคณะกรรมการ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC AWARD ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายสุภาพเต็มรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปากพนัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ขอเสนอผลงานสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนปากพนัง เป็นสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีนักเรียนทั้งหมด สองพันหกสิบเจ็ด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ช่วงเวลาที่ผ่านมา นักเรียนโรงเรียนปากพนัง มีผลการทดสอบโอเน็ตเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศทุกปีอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี โรงเรียนมีโครงการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีทักษะในการสื่อสารทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นเป็นอย่างดี มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และลงมือปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยม สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล มีทักษะในการทำงานร่วมกับครูและชุมชนเป็นอย่างดี จนทำให้เกิดผลได้รับรางวัลทั้งระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ มีการส่งเสริมให้ครูมีทักษะการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โรงเรียนมีอาคารเรียน อาคารประกอบที่เพียงพอ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสาธารณูปโภคที่ครบครัน สะดวก ปลอดภัย โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจของโรงเรียนร่วมกัน และดำเนินงานตามนโยบาย มีการนิเทศติดตาม ประเมินผล และพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการส่งเสริม การให้ใช้สื่อและเทคโนโลยีการสอนอย่างหลากหลาย รวมถึงการจัดอบรมการสอนออนไลน์ให้กับครูทุกคน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ห้า เครือข่าย ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวมาจากนวัตกรรม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยรูปแบบ พี พี เอ็น Model ดังนี้ P ตัวที่หนึ่ง Planning การวางแผน มีการประชุมแต่งตั้งคณะดำเนินงานทั้งสามส่วนคือ ทีมนำ ประกอบด้วยฝ่ายบริหารเป็นหัวหน้า และหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นเลขานุการ ทีมประสาน ประกอบด้วยหัวหน้าระดับชั้น และรองหัวหน้าระดับชั้น และทีมทำคือครูประจำชั้นทุกคน นอกจากนี้ โรงเรียนปากพนังยังมีภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน P ตัวที่สอง Process การดำเนินการมี ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เครื่องมือที่โรงเรียนปากพนังใช้ในการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลได้แก่แบบบันทึกมาตรฐานงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและระเบียนสะสมมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง การคัดกรองนักเรียนโดยใช้แบบประเมินพฤติกรรม เอส ดี คิว แยกนักเรียนออกเป็นกลุ่มพิเศษกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา สาม การส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนปากพนังมีการส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่มผ่านโครงการต่างๆเช่นกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดค่ายคุณธรรมจริยธรรมค่ายกิจกรรมแกนนำอย.น้อยเป็นต้น สี่ ป้องกันและแก้ไขปัญหามีครูเวรประจำวันดูแลนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนกิจกรรมโฮมรูมเมื่อพบนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหาโรงเรียนจะจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหามีการติดตามพฤติกรรมของนักเรียนอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนมีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเข้มงวดส่วนกิจกรรมที่จัดให้สำหรับนักเรียนมีปัญหาเช่นค่ายคืนคนดีการให้ความรู้ด้านเพศศึกษามีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรโดยเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ในเรื่องการขับขี่ปลอดภัยวินัยจราจรรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ห้า การส่งต่อสำหรับนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมกำหนดให้มีการบันทึกการส่งต่อจากครูประจำชั้นผ่านหัวหน้าระดับและรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนเพื่อเชิญผู้ปกครองมาร่วมประชุมหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนักเรียนที่มีปัญหาด้านสุขภาพส่งต่องานอนามัยโรงเรียนนักเรียนที่มีปัญหาด้านสังคมเศรษฐกิจและครอบครัวส่งต่อครูแนะแนวและนักเรียนที่มีปัญหาด้านการคุ้มครองนักเรียนส่งต่อผู้เชี่ยวชาญหรือหน่วยงานภายนอกตามความเหมาะสมของแต่ละปัญหาส่วนตัว N Needs เกิดผลเชิงประจักษ์นักเรียนมีทักษะชีวิตและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีขึ้นเห็นได้ว่านักเรียนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหาลดลงอย่างต่อเนื่องนักเรียนจบหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับและหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานร้อยละหนึ่งร้อยมีอัตรานักเรียนออกกลางคันลดลงกว่าปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนักเรียนทุกกลุ่มมีทักษะชีวิตรู้เท่าทันสื่อสังคมออนไลน์ปลอดภัยจากสารเสพติดมีความปลอดภัยในชีวิตมีผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์เฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าเจ็ด และมีผลสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดแปดห้า ผลจากการใช้ พี พี เอ็น Model ทำให้นักเรียนโรงเรียนปากพนังได้รับการดูแลช่วยเหลือสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในการแข่งขันระดับต่างๆเช่นรางวัลเยาวชนดีเด่นระดับจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันปัญจักสีลัตนานาชาติณประเทศมาเลเซียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเหรียญทองการแข่งขันเรือยาวสากลชิงแชมป์โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีทีมชาติไทยรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษาและรางวัลเหรียญเงินระดับเขตตรวจราชการที่ ห้า ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นระดับชาติปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขระดับชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากผลงานนวัตกรรม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยรูปแบบ พี พี เอ็น Model ทำให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึงตรงตามสภาพปัญหา เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน นักเรียนรู้จักตนเอง มีความเข้าใจผู้อื่น และสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง